สวัสดีครับน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDU Pack แพ็คความรู้พร้อมสู้สนามสอบครับผม วันนี้อยู่กับพี่ทีมใน session Paragraph Organization ครับผม ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ พี่ทีมอยากถามน้องๆก่อนว่าน้องๆรู้จัก Paragraph Organization กันไหมอ่า part นี้จริงๆอยู่ในส่วนของ part การเขียนนะครับ ซึ่งมันคือการจัดการการจัดวางองค์ประกอบของย่อหน้านั่นเองอ่าแล้วองค์ประกอบของย่อหน้ามีอะไรบ้าง และมีความสำคัญยังไง เรามาดูไปพร้อมกันเลยครับอ่าเราเห็นแฮมเบอร์เกอร์เนาะอ่ะจริงๆแล้วองค์ประกอบของ paragraph เนี่ยสามารถเปรียบมองได้กับแฮมเบอร์เกอร์ครับ ซึ่งแฮมเบอร์เกอร์เราจะแบ่งเป็นสามส่วน คือส่วนขนมปังด้านบน ส่วนไส้ในที่เป็นเนื้อผักชีส แล้วก็ขนมปังชิ้นล่างนะครับอ่ะเริ่มจากขนมปังชิ้นบนกันก่อนครับ ขนมปังชิ้นบนก็คือ topic sentence ครับ และ topic sentence มีหน้าที่อะไร Topic sentence คือ a concise statement that conveys the main idea or focus of a paragraph มันคือประโยคที่บอก main idea หรือจุดโฟกัสของย่อหน้านั้นเองครับ เป็นการสรุปย่อๆว่าสิ่งที่ผู้อ่านจะเจอหลังจากนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับอะไร จะพูดถึงอะไรบ้างนะครับ แน่นอนว่าประโยค topic sentence ที่ดีจะต้องบอกผู้อ่านให้รู้ได้ว่า paragraph นี้จะเกี่ยวกับอะไร เพราะถ้าผู้อ่านอ่านแล้วยังไม่รู้เลยว่า เอ๊ะฉันอ่านเรื่องอะไรอยู่ ส่วนต่อไปก็อาจจะดูไม่น่าสนใจสำหรับผู้อ่านมากเท่าไหร่นะครับอ่าเมื่อเราเปิดประเด็นด้วย topic sentence เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะกล่าวขึ้นมาลอยๆ ไม่ได้ค่ะ เราจะต้องต่อด้วย supporting sentences ก็คือประโยค support นั่นเองค่ะ เวลาเรากล่าวอ้างอะไรสักอย่างขึ้นมา เราจำเป็นจะต้องมีการยกข้อมูล ยกตัวอย่าง หรือว่ายกข้อความใด ๆ ขึ้นมาประกอบนะครับ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือและเพิ่มน้ำหนักให้กับ statement แรกนั่นเองนะครับ Supporting sentences สามารถเป็น additional details, examples or evidence and explanations clarifying the main idea นะครับ เหมือนเป็นการขยายความเพิ่มเติมนั่นเองครับว่า topic sentence ที่เราพูดไปเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอะไร รายละเอียดของมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เช่น topic sentence เราเปิดมาว่า There are three reasons that I like Paris คนอาจจะเริ่มสนใจแล้วว่าอุ้ยมีสามประเด็นที่เราชอบปารีสและเราชอบเพราะอะไรบ้าง ส่วน supporting sentences จะเป็นส่วนที่บอกนะครับว่าเราชอบด้วยเหตุผลอะไรบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเมื่อเรามีประโยคเปิดแล้ว เรามีประโยคส่วนเนื้อหา support แล้ว เราก็จะต้องมีการสรุปเนื้อหาให้ผู้อ่านอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อให้เขาเข้าใจแบบกระชับ ส่วนนั้นจะเรียกว่า concluding sentence นั่นเองครับ Concluding sentence คือ a summary of the main points of a paragraph and a closure to the reader ครับผมนะครับ บางทีเนี่ย supporting sentences เราอาจจะยาว และพอมันยาวมากบางทีผู้อ่านก็อาจจะตามไม่ทันบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นการสรุปรวบยอดตอนท้ายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งการเขียน concluding sentence เนี่ยเราสามารถเขียนได้ถึง สี่ แบบด้วยกันครับ แบบแรกก็คือการ restatement ครับ topic sentence เคยกล่าวเอาไว้ว่ายังไง เราเอากลับมาพูดซ้ำอีกรอบ อาจจะมีการเปลี่ยนคำเล็กน้อยครับ ใช้ synonym เข้ามาช่วยเล็กน้อย เพื่อให้คำดูไม่ซ้ำเดิมจนเกินไป แต่เป็นการเน้นย้ำประเด็นนี้ซ้ำอีกรอบ สอง คือการสรุป key ideas จาก supporting sentences ครับ อย่างที่ยกตัวอย่างไปว่ามี สาม เหตุผลที่ไปปารีส แล้วอาจจะยกเป็นหัวข้อสั้นๆ มาพูดถึงใน concluding sentence อีกทีว่า สาม เหตุผลมีอะไรบ้าง หนึ่ง สวย สอง สนุก สาม ได้เจอคนดีๆ อะไรแบบนั้นเป็นต้นนะครับ สาม จะเป็น prediction ครับ บางเรื่องอย่างอาจจะเป็นอ่า paragraph แนววิทยาศาสตร์เนี่ยเราสามารถพูดถึง prediction ได้ว่า เอ๊ะ เราสามารถคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตจากข้อมูลประกอบที่อยู่ใน supporting sentences นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดในอนาคต อาจจะเป็นด้านดีด้านบวก ผลกระทบที่ตามมา สามารถเขียนได้ทั้งหมดนะครับ และสุดท้ายจะเขียนเป็น suggestion ก็ได้นะครับ คือคำแนะนำ บางที paragraph อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์แบบเป็นอาการป่วยแบบนี้ครับ เป็นเรื่องแบบ insomnia โรคนอนไม่หลับอะไรแบบนี้ หรือเป็นไข้หวัดอะไรแบบนี้ เราสามารถให้ suggestion แก่ผู้อ่านได้ว่าผู้อ่านควรทำยังไงถ้าหากว่าอ่านแล้วพบว่าตัวเองมีอาการเหล่านี้เป็นต้นครับอ่าเรามีแฮมเบอร์เกอร์ของเราครบแล้ว สาม ส่วน แต่ว่าพอไหมสำหรับเนื้อหา paragraph organization ของเราบอกเลยว่ายังไม่พอนะครับ แค่เบอร์เกอร์อย่างเดียวไม่พอครับ เราจะจะต้องมีเครื่องเคียงอีกเล็กน้อยครับอ่าเครื่องเคียงที่พี่จะเสนอในวันนี้มีทั้งหมดอีก สี่ อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกคือเครื่องเคียงที่ชื่อว่า transition words หรือคำเชื่อมนั่นเองครับคำเชื่อมสำคัญยังไงคำเชื่อมมันจะเหมือนมีหน้าที่เหมือนป้ายบอกทางเลยครับ บางทีเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า paragraph มันอาจจะยาวได้ และพอยาวผู้อ่านก็อาจจะตามไม่ถูกว่า อันนี้จบ point แรกหรือยัง ไป point ที่สองแล้วหรือเปล่า ใจความตรงนี้กับใจความตรงนี้เชื่อมกันยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการใส่ transition words เข้าไปจะเป็นส่วนที่สามารถช่วยผู้อ่านเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับซึ่ง transition words เองก็มีหลายแบบ อาจจะเป็นเรื่องของการบอกความเชื่อมโยงของใจความนะครับ พวกขัดแย้งกันหรือเป็นเหตุเป็นผลกันพวก because so but however อะไรแบบนี้นะครับ หรือจะเป็น signpost ที่บอกลำดับขั้นนะครับ พวก first second third then next อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นส่วนช่วยสำคัญสำหรับผู้อ่านในการค่อยๆไล่ไอเดียตามสิ่งที่เราเขียนไปนั่นเองครับ เมื่อเรามี transition words แล้วต่อไปเราก็ต้องมี order and logic ครับผม การที่เราเขียน paragraph หรือเขียนย่อหน้าขึ้นมาหนึ่งย่อหน้าเนี่ย เราจำเป็นต้องมีการจัดเรียงเนื้อหานะครับ เราไม่สามารถเขียนแบบจ้ำไปจ้ำมาได้ เพราะว่าคนอ่านอาจจะงงขึ้นมาได้ครับว่า เอ๊ะ point นี้เมื่อกี้เราพูดเรื่องนี้อยู่ แล้วอยู่ๆเราสับไปอีกเรื่อง แล้วอยู่เรากระโดดกลับมาบางทีอาจจะเกิดความสับสนงุนงงขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกจัดเรียงคอนเทนต์เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ซึ่งข้อมูลเราสามารถเรียงได้หลายแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกคือแบบ chronological คือเรียงตามลำดับเวลาครับ อันนี้อาจจะเป็นที่ยอดนิยมนิดนึงใน paragraph แนวๆเรื่องประวัติศาสตร์หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเวลานะครับ เป็นเหตุการณ์ตามลำดับเวลา นะครับ อาจจะเป็นเรียงเป็นขั้นเป็นตอนก็ได้ เช่นขั้นที่ หนึ่งทำก่อน ขั้นที่ สอง ขั้นที่สามหรือจะเป็นเรื่องปีคศปีพศนะครับ เช่นปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เกิดสิ่งนี้ขึ้น แล้วค่อยตามด้วยปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าสาม อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะโดยทั่วไปแล้วเราจะไม่เขียน หนึ่งเก้าแปดสี่ ก่อน แล้วไป สองพันสิบหก แล้วกลับมา หนึ่งเก้าเก้าสาม อีกที ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะเกิดการสับสนขึ้นมานะครับ อันที่สองคือเรียงตาม spatial ครับผม spatial คือเรียงตามความใหญ่ความความใหญ่ของสเกลข้อมูลครับ บางทีเราอาจจะเริ่มจากข้อมูลกว้างๆก่อน มองเป็นภาพรวม แล้วค่อยๆเจาะ detail รายละเอียดลงไปลงไป เช่นเราอาจจะเริ่มด้วยการเกิดพูดถึง Thailand ก่อน แล้วค่อยๆเจาะลงไปในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วอาจจะเจาะเล็กลงไปใน อาจจะเป็น community เล็กๆ บนถนนสายนี้สายนี้อะไรแบบนั้นนะครับ การเรียงแบบที่ สาม คือ order of importance ครับ ก็คือลำดับความสำคัญนะครับ บางทีเวลาเขียนเรื่อง paragraph บางบางอันอาจจะมีเรื่องของความสำคัญของ components เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้องเรียงข้อมูลตามความสำคัญของมัน อันไหนสำคัญก่อนก็ยกมาพูดถึงก่อน อันไหนสำคัญรองลงมาก็ค่อยเก็บไว้ท้ายๆนะครับ เช่น อาจจะเขียน paragraph กับเหตุผลที่นักเรียน ไม่ค่อยส่งงานกัน หรือว่ามีการ เขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่าต่อไปเป็นการเรียงแบบ order of importance นะครับ ซึ่งบางทีเราเขียน paragraph ขึ้นมาเนี่ย บางเรื่องอาจจะต้องโฟกัสเรื่องความสำคัญก่อนหลังนะครับ เช่นสมมุติเขียน paragraph เกี่ยวกับทำไมนักเรียนหรือนิสิตถึงเกิดการ procrastination ก็คือการ ดองงานขึ้นนะครับ เราจะต้องเรียงแบบเหตุผลสำคัญก่อนว่าเหตุผลสำคัญแรก ๆ เลยที่ไม่เกิดเหตุการณ์นี้คืออะไร จะค่อยๆเรียงด้วยเหตุผลที่รองลงมารองลงมานั่นเองนะครับ และสุดท้ายการเรียงแบบสุดท้ายคือ cause and effect ครับผมคือการเรียงการแบบเป็นเหตุเป็นผลนะครับ บางทีเราจะต้องมีการเท้าความมาก่อนว่าเออเพราะเกิดอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นนะ สิ่งนี้สิ่งนี้ถึงจะเกิดตามขึ้นมาเป็นต้นนะครับ ซึ่งจริงๆก็สามารถเรียงแบบอื่นได้อีกนะครับ แต่ขอให้เรียงแบบมี order และ logic ก็เพียงพอแล้วเพื่อให้ผู้ชมผู้อ่านไม่สับสนนั่นเองครับ สุดต่อไปเครื่องเคียงอย่างที่ สาม คือ unity หรือเอกภาพครับ มันเป็น paragraph เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกเรื่องที่จะเขียนขึ้นมา เราจะต้องเลือกเรื่องที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ถ้าเราเปิดเกี่ยวกับปารีส เนื้อหาภายในก็ควรเกี่ยวข้องกับปารีสนะครับ เราไม่ควรยกกรุงเทพมหานครหรือกรุงลอนดอนเข้ามาเกี่ยว ถ้าหากว่าเราไม่ได้เขียนแนวเปรียบเทียบเปรียบเปรยนะครับ การเขียนให้มันมีเอกภาพเนี่ยมันจะช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยสับสนน้อยลง เพราะว่าโฟกัสมันจะอยู่เด่นๆ แค่ topic เดียวนะครับ มันจะให้ผู้ชมไม่ความคิดฟุ้งซ่านไปหัวข้ออื่นนั่นเองนะครับ ส่วนเครื่องเคียงอย่างสุดท้ายก็คือ coherence หรือความไหลลื่นของ paragraph นั่นเองครับอ่าจริง coherence เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยตัวมันเองครับ ส่วนมากมันจะเป็นสิ่งที่เป็นผลพลอยได้เกิดขึ้นมาเมื่อเบอร์เกอร์กับเครื่องเคียงอื่นๆของเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จแล้วนะครับ มันเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผู้อ่านสามารถอ่าน paragraph ของเราแล้ว flow มันเกิด flow ขึ้นครับ คืออ่านตั้งแต่ต้นจนจบแล้วไม่เกิดความสับสน หรืองุนงงขึ้นมานะครับ เข้าใจว่า paragraph นี้เกี่ยวกับอะไร เริ่มจากตรงไหนแล้วไล่ไปตรงไหนนะครับ ซึ่งพอมันเกิด flow ได้เนี่ย มันก็จะเกิดการมัน smooth เนาะ คนอ่านก็จะเข้าใจ point ที่เราจะสื่อนั่นเองครับอ่าและนี่ก็คือ components ในการเขียน paragraph organization นะครับ อย่าลืมนะครับ มีเบอร์เกอร์ แล้วก็สี่เครื่องเคียงนะครับผมอ่ะทีนี้พอเป็นเรื่องแนวข้อสอบเนี่ย ตัว paragraph organization มันอยู่ใน part เขียน เพราะฉะนั้นมันจะออกมาแนวของการเรียงประโยคให้เป็น paragraph ครับ มันจะเป็น jumble up sentences ซึ่งเราจะต้องมาเรียงให้เป็น paragraph ที่ใจความต่อเนื่องกันแบบไหลลื่นนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยครับ exercise อันนี้ข้อหนึ่งซึ่งน้องๆสามารถดูได้จากในชีตที่น้องๆได้ไปนะครับ ข้อหนึ่งเราจะมีทั้งหมด ห้า ประโยคด้วยกันครับ แบ่งเป็น A B C D และ E นะครับ ซึ่งน้องๆจะต้องเรียงให้ถูกตามลำดับที่มันควรจะเป็นอ่าที่ให้เวลาน้องๆสักแป๊บหนึ่งในการ skim ประโยคแล้วกันครับ ว่าแต่ละประโยคมีใจความอย่างไรบ้าง แล้วดูว่าส่วนนี้ควรเป็นประโยคเปิดไหม หรือควรเป็นประโยคไหนนะครับ เรามองพอคร่าวๆแล้วเนาะทีนี้เรามาดูด้วยกันครับ จาก ห้า ประโยคนี้จริงๆการที่เราจะทำ exercise ประเภทนี้เนี่ยพี่แนะนำให้เรามองหาประโยคที่สามารถเป็น topic sentence ได้ก่อนนะครับ เพราะอย่าลืมว่า topic sentence คือตัวที่บอก main idea ให้กับผู้อ่านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาประโยคที่บอก main idea ได้ เราจะสามารถ arrange ส่วนที่เหลือได้ง่ายขึ้นครับ คิดว่าประโยคไหนเป็น topic sentence ดีนะ เราดูทีละประโยคกันดีกว่าครับ ข้อ A เริ่มด้วย It provides us with essential knowledge and skills that we can use throughout our lives ขึ้นต้นด้วย it นะครับ ข้อนี้เราสามารถตัดทิ้งได้เลย เพราะอย่างที่บอกไปว่าขึ้นต้นด้วย it พอขึ้นต้นด้วยสรรพนามสรรพนาม it refer ถึงอะไรเราไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้น paragraph ส่วนใหญ่จะไม่ขึ้นด้วย it ขึ้นมาลอยๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรนั่นเองครับ แล้วประโยค B ล่ะ Schools and teachers guide us in various subjects, helping us discover our interests and talents นะครับประโยครอบนี้ขึ้นต้นด้วย noun นะครับ แต่ว่าก็ยังมีส่วนแปลกตรงที่ดูไม่ครอบคลุมมากพอ ถ้าเรามองคู่กับประโยคอื่นๆด้วยถูกไหมครับ Schools and teachers เหมือนแค่เป็นองค์ประกอบย่อยใน topic หลักของเรานะครับ แล้ว C As we learn, we become better equipped to pursue our aspirations and contribute positively to society. ขึ้นต้นด้วย as we learn นะครับ ด้วยความที่ขึ้นต้นด้วยคำเชื่อม มันก็เลยจะแปลกๆถ้าเป็นประโยคเปิดถูกไหมครับ เราส่วนมากเราจะไม่ขึ้นต้น paragraph ด้วยคำเชื่อมครับ เราไม่อยู่ๆเปิดมาว่า however หรือ although อะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นข้อ C ก็อาจจะตัดทิ้งได้ ข้อ D ก็เหมือนกันครับพอขึ้นต้นด้วย moreover ถูกไหม moreover มีความเป็น additional information นะครับ เพราะฉะนั้นก็เหลือ choice เดียวที่เราน่าจะใช้เปิดได้ก็คือ sentence E นะครับ Education plays a vital role in shaping our futures อ่าเราได้ topic sentence แล้วครับ ได้ main idea แล้ว ทีนี้ ส่วนที่เหลือก็อาจจะยังเรียงยากอยู่นิดนึง เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปไหนต่อ เพราะฉะนั้นเรามาหา concluding sentence ด้วยกันดีกว่าครับ คิดว่า A B C D ส่วนที่เหลืออันไหนน่าจะเป็นประโยคปิดให้กับเราได้ น้องพอมองออกกันไหมครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ เพราะการมอง concluding sentence ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับ แต่ถ้ามองดีๆ ข้อ D อย่างที่บอกเป็นส่วนของ additional เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรเป็นประโยคปิดนะครับ ข้อ B เป็นองค์ประกอบย่อยเพราะฉะนั้นอาจจะอยู่กลางๆได้ ข้อ A เช่นกันเพราะเป็นสรรพนามนะครับ เพราะฉะนั้นอันที่ใกล้เคียงที่สุดและเป็นไปได้ที่สุด ก็จะเป็นประโยค C นะครับ As we learn, we become better equipped to pursue our aspirations and contribute positively to society. อ่าเรารู้แล้วว่าเราเปิดด้วย E และปิดด้วย C เพราะงั้นคำตอบของเราก็น่าจะเป็น ถูกต้องครับ choice ที่สามครับผม E A B D C ครับ ซึ่ง paragraph เต็มของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ Education plays a vital role in shaping our futures. It provides us with essential knowledge and skills that we can use throughout our lives. Schools and teachers guide us in various subjects, helping us discover our interests and talents. Moreover, education fosters social interactions, allowing us to make friends and learn how to work together. As we learn, we become better equipped to pursue our aspirations and contribute positively to society. นั่นเองครับอ่าต่อไปเราไปดูอีกสักข้อแล้วกันครับ อันนี้ก็มี ห้า ประโยคเหมือนกันครับ มี A B C D E นะครับ พี่จะให้เวลาน้องๆอีกเหมือนเดิมนะครับ ในการ skim ประโยคและดูว่าประโยคไหนน่าจับใจความประมาณไหน ซึ่งเมื่อกี้เราได้แนวทางจากข้อแรกไปแล้ว น้องๆสามารถลองมองมองไว้ได้เลยนะครับ ว่าประโยคไหนน่าจะเป็น topic sentence หรือ concluding sentence นะครับ อ่ะพอมองคร่าวๆได้แล้วเนาะคิดว่าจากห้าประโยคประโยคไหนน่าจะเหมาะสมที่จะเป็น topic sentence มากที่สุดครับ อย่าลืมครับ topic sentence จะต้องเป็น main idea ของทั้ง paragraph เพราะฉะนั้นยิ่งเปิดมากว้างแต่มีการ control scope ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ประโยคที่น่าจะเหมาะสมที่สุดก็จะเป็น C ครับผม Tourism is a popular activity that involves traveling to different places for leisure and exploration นะครับ แล้ว concluding sentence น่าจะเป็นอันไหนดีครับ จาก A B D E ที่เหลือ จริงๆแล้วถ้า choice ไม่ได้หลอกเรามากก็จะเหมือนข้อนี้นะครับ ถ้าเรารู้แล้วว่าเราเริ่มต้นด้วย C แล้ว choice ที่เหลือมันไม่เริ่มด้วย C เราก็อาจจะมีคำตอบในใจแล้วก็ได้นะครับอ่าแต่เรามาดูก่อนก่อน concluding sentence นะครับ อย่าลืมว่าต้องเป็นการ sum up เป็นการ restate เป็นการ suggest หรือว่าเป็นการ predict นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะมาแนว suggestion นะครับ ให้คำแนะนำว่า however, it's important for tourists to respect the local customs and environment to ensure harmonious experience for both visitors and residents นะครับ เป็นการผูกมิตรระหว่างนักท่องเที่ยวกับ คนในชุมชนนั้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะเป็นข้อสองนะครับ Tourism is a popular activity that involves traveling to different places for leisure and exploration. People often visit new destinations to experience different cultures, taste local foods, and see famous landmarks. Tourist attractions such as museums, historical sites, and natural wonders draw visitors from all around the world. Tourism can have positive impacts on local economies by creating jobs in the hospitality industry. However, it's important for tourists to respect the local customs and environment to ensure a harmonious experience for both visitors and residents. นะครับ ตัวอย่างก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปจะเป็นข้อสอบอีกส่วนหนึ่งครับ เมื่อกี้เป็นการเรียงประโยคให้เป็น paragraph ต่อไปเราจะมีการ detect ประโยคที่ไม่เกี่ยวข้องออกจาก paragraph ครับผมอ่าเป็นส่วนในการตัดส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้skill เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงหรือเปล่านะครับว่าขึ้นอยู่กับว่า paragraph ที่โจทย์ให้มาจะซับซ้อนแค่ไหนนะครับอ่ะอันนี้คือ paragraph ตัวอย่างนะครับ มีทั้งหมด แปด จุดย่อยด้วยกันที่ mark เอาไว้เป็น A B C D E F G H นะครับ ซึ่งเราจะต้องเลือกหนึ่งประโยคที่ไม่เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวข้องน้อยที่สุดนะครับพี่จะให้เวลาน้องๆได้skim paragraph นี้สักครู่หนึ่งเพื่อมองหาคำที่ปรากฏขึ้นซ้ำๆนะครับ อย่าลืมว่าเวลาเราเขียน paragraph เราจะต้อง control main idea ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นใจความมันก็จะวนๆอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราสามารถ pick up keyword ที่โผล่ซ้ำๆ หรือบางทีอาจจะไม่ได้มาเป็น keyword เดิม แต่ว่ามีไอเดียที่เหมือนกันก็ได้เหมือนกันนะครับน้องๆลองมองดูสิครับว่ามีคำไหนหรือไอเดียไหนที่โผล่ขึ้นมาซ้ำๆบ้าง Keyword หรือไอเดียที่เกิดขึ้นซ้ำๆก็จะเป็นประมาณนี้ถูกไหมครับ เรามีเรื่อง healthy กับ health ขึ้นมาบ่อยๆครับ staying healthy, a healthy life, individual health, a healthier lifestyle พูดถึงการใช้ชีวิตที่มีความ healthy มีความแบบสุขภาพดีเนาะอ่าและส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนของ supporting sentences ที่จะมาขยายเรื่องการใช้ชีวิตให้มีแบบสุขภาพที่ดีนะครับ แต่ ก็จะมีประโยคนึงที่อาจจะเกี่ยวข้องน้อยที่สุดในการ staying healthy หรือ having a healthy lifestyle นะครับ คิดว่าเป็นประโยคไหนดีนะ มาดูกันไปด้วยกันก็ได้ครับ ประโยค A อย่างที่บอกเป็น topic sentence เพราะฉะนั้น topic sentence นี่ต้องมีอยู่แล้วนะครับ Staying healthy is crucial for our overall well-being นะครับอ่าเปิดมาเลยว่าการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการใช้ชีวิตเนาะ One of the main aspects of a healthy life is balanced eating อันนี้ก็คือเปิดเป็น supporting sentence แรกนะครับ main one of the main aspects ก็คือประเด็นแรกที่พูดถึงคือ balanced eating คือการรับประทานอาหารที่ balance มีความสมดุลนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็จะเป็นขยายเรื่อง balanced eating ถูกไหมครับ Consuming a variety of foods like fruits, vegetables, whole grains และนู่นนี่นั่นอีกมากมายนะครับ แล้วก็โผล่มา point สองอยู่ที่ส่วน D ถูกไหมครับ Regular physical activity is also important เป็นการเสริมขึ้นมาว่านอกจาก balance eating แล้วการออกกำลังกาย หรือการมีกิจกรรมทางกายเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับแล้วขยายเป็น walking, jogging or dancing นะครับว่ากันไป ส่วน E ก็ยกมาอีก point หนึ่งคือ getting enough sleep ถูกไหมครับ Getting enough sleep is often overlooked but is vital for mental and physical recovery อ่าเป็นเรื่องของ sleep point F ก็เหมือนจะยกอีก point หนึ่งนะครับ เพราะอยู่ๆก็โดดไป smoking is a harmful habit that poses serious risks to both individual health and the well-being of those exposed to secondhand smoke นะครับพูดถึงเรื่องของภัยหรือโทษที่เกิดจากการสูบบุหรี่นะครับอ่าซึ่งก็ยังมีความว่า health อยู่ในนั้นก็อาจจะยังเกี่ยวอยู่เนาะ G เป็นเรื่องของ managing stress นะครับก็คือการจัดการความเครียดผ่านการพักผ่อนหรือการทำกิจกรรมยามว่างนะครับ และ H ก็เป็นประโยคเป็นว่า การกระทำเล็กๆน้อยๆ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ในอุปนิสัยของเราหรือในกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่ทำให้เราสุขภาพดีขึ้นได้เลยทีเดียวนะครับอ่าถ้าอ่านผ่านๆอ่านเพลินๆก็จะรู้สึกว่าทุก point มันก็เกี่ยวข้องกับการ staying healthy ถูกไหมครับ แต่จะมีอันนึงที่ค่อนข้างไกลออกไปสักนิดนึงนะครับน้องๆคิดว่าประโยคไหนเอ่ย โดยทั่วไปแล้ว A กับ H นี่ก็ไม่น่าใช่เพราะเป็นประโยคเปิดกับประโยคปิดนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนมากจะต้องอยู่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นส่วนที่ค่อนข้างจะมีการตัดออกได้เนี่ยจะอยู่ในส่วนของ body หรือส่วนของ supporting sentences ซะส่วนใหญ่นะครับอ่าซึ่งคำตอบของข้อนี้ก็คือ คิดว่าไหนครับ คิดว่าไหน ประโยค F ครับผม Smoking is a harmful habit that poses serious risks to both individual health and the well-being of those exposed to secondhand smoke.
ก็ยังเกี่ยวเรื่องสุขภาพครับ แต่ว่าอย่าลืม point หลักเราคือ staying healthy การทำการรักษาสุขภาพให้มีสุขภาพที่ดี ซึ่งมันจะต้องเป็น ways to maintain healthy lifestyle ถูกไหมครับ อันเนี้ยจริงๆ อย่างที่บอกก็ยังเกี่ยวเรื่องสุขภาพ แต่ว่าด้วยความที่จั่วหัวว่าเป็น smoking is a harmful habit มันเปิดมาด้วยเรื่องการอธิบายของโทษการสูบบุหรี่นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงขนาดนั้น และสามารถนำออกได้นั่นเองนะครับ ประโยคที่สามารถนำออกได้มันจะไม่ได้โดดออกมาแบบว่าชัดเจนขนาดนั้นว่าไม่เกี่ยวข้องเพราะมันจะง่ายเกินไปนะครับ มันจะคลุมเครือแบบนี้แหละครับ เราจะต้องสังเกตนิดนึงว่า เอ๊ะ มันจะยังพอลิงก์กับ topic sentence ที่เคยกล่าวไว้ได้หรือเปล่านะครับอ่าลองดูอีกสักข้อหนึ่งแล้วกันครับ อันนี้จะเกี่ยวกับ procrastination อ่าพี่ให้เวลาน้องๆได้ลอง skim อันนี้ paragraph นี้อีกรอบหนึ่งครับ อ่ะ point ที่กลับมาบ่อยๆ ก็คือเรื่องของ procrastination ถูกไหมครับผมมาบ่อยมาก procrastination procrastinate self discipline productivity นะครับ กับ increased stress and anxiety อะไรพวกนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการดองงานทั้งหมดเลยนะครับอ่ะการดองงานในการผัดวันประกันพรุ่งก็มีหลาย point ที่เขาพูดถึงนะครับ จะมีส่วน B บอกกับ the student workload ภาระงานของนักเรียนหรือนิสิตนะครับ C distracted เป็นเรื่องของสิ่งที่มารบกวนเรานะครับ พวกโซเชียลมีเดียหรือว่า entertainment สื่ออะไรใดๆ หรือว่าภาวะหมดไฟนั่นเองนะครับ ซึ่ง D จะพูดถึงของผลกระทบของการ procrastination ก็คือนำไปสู่ความเครียดที่เพิ่มขึ้น พอ deadline ยิ่งขยับใกล้เข้ามา แล้วเราดองงานเราก็ยิ่งแบบใกล้แล้วใกล้แล้วถูกไหมครับอ่าและ E ก็จะให้วิธีในการ overcome ก็คือการก้าวข้ามการดองงานในการผัดวันประกันพรุ่งนะครับ F ก็จะเป็นตัวขยายความเนาะเพราะเป็นการบอกว่า breaking tasks into smaller manageable steps คือการมองเป็น chunk เล็กๆ ค่อยๆ มอง ค่อยๆไต่ทีละก้าวทีละ step เพื่อที่จะได้ไม่รู้สึกว่าเครียดหรือว่ามันเกินภาระเกินรับไหวเกินไปนะครับ G ก็ยังเป็นเรื่องของการ overcome procrastination เนาะและ H ก็เป็นการสรุปว่าการรู้ว่า procrastination มีโทษยังไงเนี่ย เราจะสามารถ improve productivity ของเราได้เพราะสามารถรู้ว่า เออ มีปัญหานี้นะ เราต้องแก้นะ นั่นเองนะครับ เหมือนเดิมมองเผินๆก็รู้สึกว่าเกี่ยวก็เกี่ยวหมดไม่ใช่หรอ ก็ยังเป็นเกี่ยวกับเรื่องของภาระงานเรื่องของความเครียดกับวิธีแก้การจัดการเวลาชีวิตอะไรๆของเรา แต่ก็จะมีอยู่ประโยคนึงที่ห่างไกลประโยคอื่นอยู่นะครับน้องๆคิดว่าประโยคไหนเอ่ยอันนี้ ข้อนี้จะเป็น B ครับผม The student workload can vary can vary depending on the courses they are taking and assignments they are required to complete. แน่นอนว่าถึงเรื่องภาระงานจะเกี่ยวกับเรื่องการผัดวันประกันพรุ่งโดยตรง แต่ตัวประโยคไม่ได้ลิงก์กับ procrastination นะครับ คือตัวตัว content เกี่ยว แต่ว่าตัวโครงสร้างประโยคไม่เกี่ยวนะครับ เพราะตัวนี้เปิดมาโดยไม่มีการเชื่อมอะไรเลย อยู่ๆโดดขึ้นมาว่าภาระงานของนักเรียนหรือนิสิตจะเปลี่ยนแปลงไปตามรายวิชาที่มีหรือว่าภาระงานที่ได้รับนะครับ ซึ่งมันโดดลอยๆนะครับ เพราะฉะนั้นจึงสามารถตัดออกได้นะครับ หรือเปลี่ยนเป็นประโยคที่ดีขึ้นเพื่อมีการ flow ของ paragraph ที่ดีขึ้นนั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับน้องๆ paragraph organization อาจจะยากนิดนึง เพราะว่าเป็นการมององค์ประกอบที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วมันมาเป็นมาเป็นก้อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาฝึกฝนกับส่วนนี้เล็กน้อยนะครับ โดยพี่ก็ให้ exercise ไปในชีตแล้วน้องๆสามารถลองไปทำได้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้กับพี่ทีมก็ขอขอบคุณน้องๆที่เข้ามาทบทวนความรู้ด้วยกัน และอย่าลืมทบทวนส่วนอื่นๆด้วยนะครับ อย่ามัวแต่โฟกัสเรื่อง paragraph organization จนลืมเรื่องอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องหรือช่วยเหลือกันได้นะครับ วันนี้ EDU Pack แพ็คความรู้พร้อมสู้สนามสอบ ขออวยพรให้น้องๆ สามารถสอบติดในที่ที่น้องๆปรารถนาได้ครับ สวัสดีครับ